สวัสดีค่ะพี่เมย์ค่ะคราวนั้นเราแข่งกินขนมกันใช่ไหมคะหนูชนะพี่เมย์มาสองครั้งแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมให้หัวละว,วันนี้หนูจะทําให้พี่เมย์เขาหัวละถ้าพี่เมย์เขาหัวละเกินสอครั้งพี่เมย์เขาจะโดนแป้งเลยโดนแป้งค่นะน้ <c oughs> มาเลยอะ

อย่างนี้แปลว่าใครแพ้พี่เมย์แพ้เหรอมุกแพ้ดิมุกขำก่อนอะอะไรไหนูหนูจะไมพี่เมย์หัวเหรอแล้วพี่เมย์จะโดนนทำโทษไหมโดนไปแบะโอ้โหโดนแน่งานนี้เสื้อได้เลิกกันแน่มุกร้องไห้ทำไมอะมุกนู้นร้องไห้เหมือนกันแหละ อุ้ยอุ้ยนิ้วเขาตายอ่ะตกลงทำให้พี่เมย์ผวรร้อหรือทำเอีกงร้องไห้อ่ะทำโจทย์มาพร้อมมากมามาหนึ่งไอทองไอทองอุ้ยมามายังไม่เปิดโอ้โหยังไม่เปิดเลยแงหอมซะด้วยน้อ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 ย น้ำหน้าอยากโดนทำโทษเองนี่โดนทำโทษเกมต่อไปนะมุกแพ้แน่วันนี้หนูไปซ้อมคนนั้นเลยนี่คะแนนนี่เลยข้อตาอรอไม่เลยสำหรับน้ำหน้ากอยากไม่คึบเอาไว้เองนะวันนี้สรุปว่าหนูชนะพี่เมย์แล้ว ตาต่อไปมุกแพ้แน่ๆเลยวันนี้พวกเราก็ลราไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้วนี่พี่ตูนเติมชาแป้งไหมเติมน้อยเอามไหมบ๊ายบายบ๊ายบาย